สวัสดีครับผมภูมิ วันนี้ได้มาอยู่เกม Lost Saga เช่นเคยนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาสอนวิธี Transfer ไอ ดี ไปค่าย VFUN กันครับ เนื่องจากตอนนี้ Lost Saga ได้เปลี่ยนผู้ให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องสมัคร Account VFUN กันก่อนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เช่นเคยนะฮะ ด้านบนให้ใส่เป็น ไอ ดี ครับ ส่วนด้านล่างให้ใส่ Password และยืนยัน Password อีกครั้งหนึ่งครับ โดย Password อันนี้ต้องมีอักขระพิเศษอย่างน้อยหนึ่งตัวด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นเอ่อเครื่องหมายบวกลบคูณหารอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อื่นๆนะ กด next ครับ ต่อมาให้ใส่ first name last name แล้วก็ตามด้วยอีเมลด้านล่างนะครับ โดยอีเมลเนี่ยจะต้องยืนยันตัวตนได้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปกด approve ในจดหมายด้วยนะ ต่อมาให้ใส่วันเกิดของเราครับ กด next ครับ ต่อมาให้เรากดติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ กับ I'm not robot แล้วก็กดลงทะเบียนต่อได้เลยครับ กดยืนยันครับ ต่อไปให้เราไปเช็คที่ข้อความที่อีเมลของเรานะครับ จะเห็นข้อความเข้ามาใหม่แบบนี้เลยนะฮะ ให้คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดลิงก์นี้เพื่อ approve อีเมลครับ แค่เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ต่อมาให้เราเข้าเกมตัว Client Origin เดิมเพื่อเข้าเกมไป Transfer ไอ ดี กันครับ เมื่อเข้าเกมเรียบร้อยจะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ให้ทำการกดปุ่มสีเขียวครับ ต่อมาให้เราใส่ ไอ ดี และ Password ที่เราสมัครไว้ตอนแรกลงไปครับ กดปุ่มสีเขียวครับ กดปุ่มสีเขียวอีกครั้งครับ กดโอเคครับ ต่อไปให้เราทำการโหลด Client VFUN ลงมานะครับ ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ description เช่นเคยครับ ให้เราทำการใส่ ไอ ดี และ Password เพื่อล็อกอินครับ คลิกเลือกเกม Lost Saga และกดติดตั้งครับ กดโอเค กด next กด next กด next กด install ครับ ระหว่างนี้เราก็รอจนมันโหลดเสร็จนะครับ เมื่อโหลดเสร็จกดปิดแล้วกดเริ่มเกมได้เลยครับ ระหว่างนี้เราก็รอจนมันโหลดเสร็จนะครับ โอเคครับ ก็จบที่เรียบร้อยกับการ transfer ไอ ดี VFUN เรานะครับ หลังจากย้าย ไอ ดี นะครับ เราก็จะได้รางวัลอย่างเช่นกล่องเลือก Unique Tower และอื่นๆอีกมากมายครับ ส่วนคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับ ถ้าทำได้จะทำให้เจอกันครับ ขอบคุณครับ